สังเกตให้ดีๆ ผู้ชายคนนี้โดนฉีดยาเข้าร่างกาย เมื่อยาถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายจนหมด ร่างกายของผู้ชายก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างดุเดือด และชายผู้นี้คือกัปตันของทีมปีศาจ ปอเหวินกับท่าพิเศษของบรูซลี เชิญกัปตันทีมปีศาจมาที่นี่ กัปตันก็ปล่อยลูกบอลหมุนทันที ปอเหวินใช้มือจับบอลแม้ว่าบอลจะไม่เข้าตาข่าย แต่ก็ทำให้เขาบินไปชนเข้ากับเสาประตู หลังจากตกลงพื้นเขาก็ลุกขึ้นยืนทันที และตะโกนออกมาดังๆว่าเขาไม่เป็นอะไร ปลอบใจเพื่อนร่วมทีมได้สำเร็จ แต่กลับถูกมินฟงเห็นช่องโหว่ อันที่จริงมือซ้ายของเขาเต็มไปด้วยเลือด กัปตันทีมปีศาจก็เห็นช่องโหว่นี้ด้วย จากนั้นเขาก็กระโดดม้วนตัวขึ้น ก้าวขึ้นไปในอากาศไม่กี่ก้าวแล้ว เตะลูกไฟพุ่งเข้าหาประตู ปอเหวินใช้สองมือหยุดลูกไฟแม้จะหยุดลูกบอลได้สำเร็จแต่มือของเขาก็มีเลือดออก แม้แต่แขนเสื้อก็ไม่ เผชิญหน้ากับปอเหวินที่นอนอยู่บนพื้น กัปตันของทีมปีศาจก็ไม่ยอมปล่อยไป และใช้กำลังทั้งหมดยิงเข้าหน้าของเขาตรงๆ และบินออกจากสนาม กรรมการตัดสินทันทีว่าเป็นลูกออกนอกสนาม ออกนอกสนามหรือ พวกเขาเตะเข้าหัวแบบนั้น จงใจทำร้ายผู้อื่นชัดๆ คุณกลับบอกว่าลูกบอลออกนอกสนามเป็นผู้ตัดสินแบบไหนวะ หลิวเหว่ยคุณกำลังเตะบอลหรือทำร้ายคนวะ ฉันทำร้ายคนนั้น แล้วยังไงฉันต้องเอาชนะทั้งทีมที่เป็นง่อยเหมือนคุณให้ได้ คนง่อยคนง่อย เห็นปอหวนนอนอยู่บนเปลถูกหามพาออกไป ทุกคนรู้สึกอึดอัดในใจ แต่แมตช์ก็ต้องดำเนินต่อไป โจเฉินกระโดดขึ้น ชนเข้ากับหัวของคนหนึ่งในทีมปีศาจ แต่หัวของฝ่ายตรงข้ามแข็งกว่าของเขา เผชิญหน้ากับการปะทะหัวของฝ่ายตรงข้ามอีกครั้ง โจเฉินทำได้แค่รวบรวมความกล้าเผชิญหน้า ไม่คิดว่าจะโดนคู่ต่อสู้ชนจนหน้าบวม จากนั้นลี่จงก็ใช้วิชาบินขึ้นไปในอากาศ แต่เมื่อเขากำลังจะส่งบอลลงไป ทันใดนั้นผู้เล่นทีมปีศาจก็ใช้วิชาบิน จากนั้นทุ่มแรงทั้งหมดลงไปที่ขาแล้วฟาดเขาลงกับพื้น และเนียนเจินในช่วงเวลานี้ก็เผชิญหน้ากับผู้เล่นสองคนของปีศาจ ความแข็งแรงของขาพวกเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเนียนเจิน จากนั้นพวกเขาก็ใช้เท้าจับขาของเนียนเจิน พยายามหักขาเขา อาทินวิ่งไปหากรรมการเพื่อบ่น แต่กรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งแรก หลิวเหว่ยก็ยืนเต้นระบำอย่างมีความสุขบนอัฒจันทร์ และตอนนี้อาทินและกัปตันทีมปีศาจต่างมองหน้ากันอย่างไม่พอใจ ทั้งสองคนจึงเตะเข้าหน้าของกันและกัน แต่ถูกกรรมการวิ่งมาหยุดไว้ทัน พวกคุณไม่อยากเตะอีกแล้วเหรอ ใครๆ มีใครเห็นไหม อุ๊ย ถ้าเก่งจริงก็ออกมาอยู่ตรงหน้าฉันนี่ ในห้องพักผ่อน ทุกคนรู้สึกทนไม่ไหวอีกแล้ว พวกเขาใช้ข้ออ้างทุกประเภทในการจากไป ขอโทษครับจู่ๆแม่ของผมก็คลอดก่อนกำหนด ผมต้องกลับไปช่วยอีกแรง ได้โปรดบอกแม่ของคุณให้รอจนจบเกมก่อนแล้ว ค่อยคลอดเพิ่งเตะไปได้แค่ครึ่งเกมเอง คุณจะทิ้งไปกลางทางได้ยังไง นั่นมันไม่ใช่ฟุตบอล มันคือการเอาชีวิต ได้โปรดให้ผมไป ฉันขอร้องคุณ อย่าเพิ่งไปเลย พี่ทินผมขอละ พี่ไม่ต้องขอร้องผมแล้ว ให้ผมกลับไปเถอะ อย่าไป มินฟงบอกว่าเขาต้องใจเย็น ตอนนี้พวกเราเหลือแค่ แปด คนเท่านั้น หากขาดอีกหนึ่งคนไปการแข่งขัน ก็จะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ หลังจากนั้นทุกคนก็กังวลว่าใครจะเป็นคนรักษาประตู ในช่วงเวลาที่สำคัญ เลี่ยงเหลียงก็ยืนขึ้น ไม่รู้ว่าฉันจะรับมือไหวไหม ไม่นานเสียงนกหวีดเริ่มรอบต่อไปก็ดังขึ้น เลี่ยงเหลียงเผชิญหน้าผู้เล่นทีมปีศาจ เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาเงียบๆ แล้วโทรหาผู้หญิงที่เขาชอบ ฮัลโหลอาเจนเหรอ เลี่ยงเหลียงใช่ไหม ใช่แล้ว ยี่สิบ ปีมานี้ ผมมีคำกล่าวที่เก็บไว้ในใจเสมอมา ที่จริงแล้วผมรักคุณ เลี่ยงเหลียงเพิ่งวางสาย ทีมปีศาจก็เตะบอลใส่เขา จนบินขึ้นไปในอากาศ แต่ก็หยุดอยู่หน้าประตู จากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวใหญ่ ไม่คิดว่าวินาทีถัดมาจะถูกฝ่ายตรงข้ามเตะกลับมาอีก แต่เขายังไม่ยอมแพ้ไปตรงหน้าทีมปีศาจ เขายืนอยู่บนพื้นหญ้า แล้วดึงดูดผู้คน ผู้เล่นของทีมปีศาจเห็นแบบนั้นก็เริ่มยิงใส่เลี่ยงเหลียงอย่างต่อเนื่อง และเลี่ยงเหลียงก็ใช้วิชาของตัวเองหยุดทุกช็อตของทีมปีศาจ ต่อไปทีมปีศาจเริ่มเพิ่มพลังการยิง แม้ว่าเลี่ยงเหลียงจะถูกเตะใส่ จนทำให้เสื้อผ้าของเขาฉีกขาด แต่เขามีเจตจำนงอันแรงกล้า ไม่ล้มเพราะความเจ็บปวด สุดท้ายเขาก็ใช้วิชา ดูดจับลูกบอลแน่นบนหน้าท้อง จากนั้นเขาก็เริ่มต่อสู้กลับอย่างสุดกำลัง ยิงบอลออกมาใส่ผู้เล่นสองคนของทีมปีศาจได้สำเร็จ อาทินเห็นแบบนั้นก็นำผู้เล่นในทีมของเขาเริ่มโต้กลับ จากนั้นเขาก็วิ่งไปที่ตรงหน้าประตูของทีมปีศาจ ตีลังกาแล้วยิงลูกบอลตรงเข้าประตูของฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อผู้รักษาประตูต้องการจับลูกบอลที่กำลังลอยเข้ามา ทันใดนั้นลูกบอลเคลื่อนที่ไปในอากาศก็เปลี่ยนทิศทาง แต่ผู้รักษาประตูทีมปีศาจก็ไม่ธรรมดา เขาใช้กระบวนท่าวิชาแห่งวัวภูเขา เด้งประตูทำให้ลูกบอลพุ่งออกไปได้สำเร็จ มีอะไรผิดพลาดไปเหรอไอ้หยา แต่อาทินไม่ยอมแพ้ วิ่งเข้าหาลูกบอลต่อไป แต่เขาถูกคู่ต่อสู้ทำให้ล้มลง และล็อกเท้าของเขา จากนั้นวิ่งไปหาผู้เล่นสองคนจากทีมปีศาจ แต่ที่ขาขวาของอาทินคนละหนึ่งที่ ยิ่งน่าสงสารกว่าคือ กรรมการทำเหมือนไม่เห็นอีกแล้ว อาทินไม่มีกำลังที่จะแข่งขันต่อไป ขาขวาของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และหลิวเหวยก็แสดงให้เห็นว่าทีมปีศาจของเขามีการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่ทีมปีศาจได้รับคำสั่ง ก็ใช้เทคนิคของพวกเขาทันที ลูกบอลอันทรงพลังของปีศาจพุ่งตรงไปทางเลี่ยงเหลียง เลี่ยงเหลียงใช้วิชาของเขา พยายามหยุดบอลไว้ตรงหน้าท้อง แต่พลังของบอลลูกนี้มันมหาศาลมาก ทำลายเสื้อผ้าของเลี่ยงเหลียงจนหมด แม้แต่กล้องที่อยู่หลังก็สั่นสะท้านจนแตก เนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้เลี่ยงเหลียงต้องออกจากสนามฟุตบอล ทีมฟุตบอลเส้าหลินเนื่องจากไม่ครบ แปด คน กำลังเสี่ยงโดนกรรมการตัดสินแพ้ แล้วจู่ๆอาเมยก็วิ่งมา แม้ว่าอาเมยจะไม่เคยเล่นฟุตบอลมาก่อน แต่เธอรู้จักศิลปะการต่อสู้ไทเก๊ก ทันเวลาที่จะครองตำแหน่งผู้รักษาประตู กัปตันทีมปีศาจก็บินตรงขึ้นไป และใช้การเคลื่อนไหวของวิชาปีศาจเตะลูกบอลไปที่ประตู แต่ถูกโต้กลับด้วยท่าไทเก๊กของอาเมย ค่อยๆขจัดเวทมนต์บนลูกบอล ในขณะเดียวกันก็ควบคุมลูกบอลและหมุนอยู่บนนิ้วของเธออย่างต่อเนื่อง หมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดลมพายุ จากนั้นเธอก็หมุนลูกบอลขึ้นไปในอากาศ และอาทินก็หมุนร่างกายของตัวเอง รวบรวมพลังไปที่เท้าบนอากาศ หลังจากนั้นลมก็พัดลูกบอลไป
踢了回去。
ดังนั้นทีมเส้าหลินที่มีคะแนนเป็นศูนย์จึงสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ